โอเคครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผมก็หนังสือเล่มนี้นะครับก็เป็นหนังสือที่น่าสนใจเล่มหนึ่งนะครับแม้ว่าชื่ออาจจะดูเฉพาะหน่อยพูดถึงการที่เป็นนักข่าวซึ่งไปอยู่ใน list ของ ไอ โอ หรือว่า list ที่อาจจะบอกว่าถูกทางการจับตามองเป็นพิเศษเนี่ยแต่ว่าหนังสือเล่มนี้ก็มีความน่าสนใจเพราะพูดถึงชีวิตของผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะครับจากต่างจังหวัดที่เข้ามาเป็นนักศึกษารามคำแหงจบแล้วมาทำงานเป็นนักข่าวแล้วก็มีผลงานหลากหลายนะครับทั้งสัมภาษณ์นักการเมืองสัมภาษณ์ผู้ลี้ภัยสัมภาษณ์ผู้ซึ่งประสบปัญหาต่างๆทั้งในต่างจังหวัดนะครับในภาคใต้ภาคอีสานนะก็ทำให้เห็นภาพว่าชีวิตนักข่าวคนหนึ่งเนี่ยไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับแล้วก็ยังพูดถึงว่าความหมายของชีวิตการเป็นนักข่าวหรือความหมายของการเป็นชีวิตคนทำงานซึ่งมันมีต้นทุนของชีวิตที่ต้องจ่ายนะครับแลกกับความปลอดภัยแลกกับความกลัวเนี่ยมันเผชิญอะไรต่างๆหลายต่อหลายเรื่องซึ่งเราอาจจะไม่เคยนึกถึงนะครับว่าคนที่ทำงานอยู่ในสังคมเนี่ยต้องเผชิญอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็อาจจะบอกว่าเป็นหนังสือชั้นดีสำหรับคนที่กำลังตามหาว่าชีวิตการทำงานของเราเนี่ยควรจะมีทีท่าอย่างไรต่อปัญหาที่เราเผชิญนะครับหรือว่าน้องๆนักเรียนนักศึกษาเนี่ยอาจจะเป็นอุปกรณ์คู่มืออย่างหนึ่งได้ว่าคนจะเป็นนักข่าวเนี่ยต้องเผชิญอะไรบ้างจะได้ให้เราเห็นโลกในทางความเป็นจริงนะครับหนังสือเล่มนี้ก็อาจจะบอกว่าเป็นหนังสือแนะนำอีกเล่มนึงซึ่ง ถ้ามาเดินงานหนังสือแล้วก็อยากจะแนะนำไว้นะครับว่าก็สามารถมาซื้อหาได้ที่สำนักพิมพ์แสงดาวนะครับก็เป็นหนังสือที่น่าอ่านอีกเล่มหนึ่งครับ
โอเคครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์